กราบสวัสดีไอ้พวกที่สูดออกซิเจนเพื่อหายใจทั้งหลาย วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Judgement Day บน Roblox นะครับผมซึ่งแปลเป็นไทยก็คือวันพิพากษานั่นเอง ซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าตัวเราไปทำบาปอะไรมา เราอาจจะไปยิงใครตายหรือเปล่า หรือบางทีเราอาจจะไปเลื่อนใน FiveM จนแบบเป็นบาปอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าใน description ก็คือมันบอกว่าคุณตื่นมาในบ้านของคุณและวันพิพากษาก็ใกล้ที่จะเข้ามาเต็มที่แล้ว บ้านของคุณนั้นมันยุ่งเหยิงดังนั้นคุณจะต้อง เขาเรียกว่าทำให้บ้านของคุณสะอาด สะสะ เออนั่นแหละก่อนที่พระเจ้าจะมา ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน พระเจ้าจะมาดูบ้านเราสะอาดว่างั้น พูดเป็นเหมือนกับเวลาที่ครูมาเยี่ยมบ้านเลย เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเกมดีกว่าพูดมากเสียเวลา ผมขออนุญาตเอาไมค์อยู่ห่างปากอีกเช่นเคย นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีคนบ่นว่าดังเกิน เดี๋ยวรอบหน้ากูบูทไมค์ทั้งคลิปเลยจะได้ไม่ต้องพูดแบบนี้อีก ก็บ้านอันนี้เป็นบ้านของเราเหรอ บ้านเราดูจืดมากเลยแฮะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แบบมีรูปอนิเมะติดฝาผนังอะไรอย่างงี้ไหม วันที่1พระเจ้าจะมาในอีก4วัน Objective ก็คือทำความสะอาดกำแพงเป็นนาฬิกาเวนเออหยุดได้ละเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย ถุงยางเหรอ นี่อันนี้เป็นเหมือนห้อง ใต้ดิน โอเคทำความสะอาดบ้านกันดีกว่า ต้องหาของเพื่อที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะทำความสะอาดสิ่งนี้หาของหาของ supply supply นี่คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นประตู น่าจะเป็นประตูที่แบบเปิดเข้าไปมันก็จะเราก็จะออกจากบ้านโอเค นี่ห้องครัว อันนี้ห้องน้ำห้องนั่งเล่น อันนี้คืออะไรเอ่ย first trumpet blow 1ใน3ของต้นไม้ถูกเผา อันนี้เป็นน่าจะเป็นสภาวะโลกร้อนอ้าว โอ้โห ข่าวผมนึกว่าเป็นข่าวที่อยู่ไกลตัวเราไม่ใช่แหมออกมาข้างนอกก็เจอลูกปิงปองสองลูกโดนไหม้อยู่เลย อ๋อ นี่น่าจะเป็นประตูออกไปหน้าบ้าน เดี๋ยว นั่นนี่ประตูอะไรหลังบ้านเหรอ ว่าแต่ supply ผมเก็บไว้ไหนชั้นใต้ดินเปล่าลืมเลยว่าฉันทิ้งกุญแจไว้ที่ไหน เอ้าไอเวนแต่ว่าเดี๋ยวเรา อ๋อ นี่ เราต้องเอาของสำหรับทำความสะอาดก่อน โอเค แต่ผมขอลองสำรวจบ้านอีกนิดนึงเผื่อเจอกุญแจชั้นใต้ดินบางทีเราอาจจะได้แบบ ending ลับอย่างเงี้ย แบบ good ending เออ เกมแม่งชอบเล่นอย่างงี้ โอเคทำความสะอาดบ้านดีกว่า พรึบ ถู มินิเกมทำความสะอาดบ้าน what the fuck มินิเกมทำความสะอาดบ้าน มีงี้ด้วยถือว่าเจ๋งดีครับอ๋อแต่มินิเกมมันแค่คลิกไปคลิกมา น่าเบื่อเป็นบ้าเลย มีมินิเกมแบบ Pandemonium ไหมแบบหมุนวงกลมเร็วๆอย่างเงี้ย โอเค ตรงไหนตรงห้องน้ำเรายังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ถูๆให้มันสะอาดซะทำไมกำแพงมันเป็นสีดำได้เนี่ย เอ็งเอาขี้ถูเข้าไปบนกำแพงเหรอ โอเค เสร็จแล้ว ไม่แล้วเอ็งไม่คิดจะสนใจ ฝั่งตรงข้ามของบ้านเองหน่อยเลยเหรอ ต้นไม้โดนไฟไหม้ขนาดนั้น มันจะลามมาถึงบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย อย่าว่าแต่ฝั่งตรงข้ามเลยฝั่งนี้ก็มีผมว่าตัวละครเราน่าจะชิน คือถ้าเกิดตัวละครเราไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ลูกของคิดมุกไม่ออก ถ้าไม่ตัวละครเรามี fire resistance ก็ เราอาจจะอยู่แบบนี้จนชินไปแล้วก็ได้ ผมเชื่อว่าไอ้นี่มี Totem of Undying แน่เลยครับ ไฟไหม้ก็ไม่กลัว วันที่2พระเจ้ามาภายในอีก 3 วัน ป่าหายไปแล้วอ่ะ เออ โดนไฟไหม้ไปหมดแล้วมั้ง นี่คือ confirm วันของการพิพากษาเริ่มขึ้นภายใน 3 วันอ่ะฮะ อันนี้คือทะเล เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีเลือด แล้วก็ฆ่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเล ทะเลเปลี่ยนเป็นสีเลือด แฟนตาซีไปไหนเนี่ย อันนี้คือให้เตรียมอาหารแล้วก็วางไว้บนโต๊ะตู้เย็นเรามีอะไรกินบ้าง ดูดิ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ได้แครอทเหรอ โอ้ก็พี่มึงเป็นบันนี่บัคหรือไงวะ หรือว่าน้องมีเองมีน้องสาวเป็นหมูในไมค์ครับ โอเค ผมหยิบแครอทมาแล้วหนึ่งอัน สับไหมสับ ชุบชับชุบชับ What the fuck มีระบบมองหลัง Five Nights Freddy เนี่ย สับ สับ มองหลัง เฮ้ย ใครมากลัวมิดจิ้มนะเว้ย อย่ามองหันกลับไป เขาบอกอย่ามองหันกลับไป แต่ผมอยากมองหันมากเลยดูซิจะมีอะไร เอ้ย โอ้ Enderman จากไหนวะนั่นอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาหาเสร็จละ เมื่อกี้ผมเห็น Enderman นะครับท่านผู้ชม เชื่อว่าไอหานี่แม่งสร้างบ้านใน Minecraft Enderman มันอะไรมาบุกบ้านไง ดูจากทรงก็รู้ว่าเนี่ยไฟไหม้ป่าเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใช้น้ำยา fire resistant เปล่า น้ำยากันไฟอย่างเงี้ย โอ้แล้วเองกินแค่นี้จริงๆเหรอ กินเจเหรอเราอะถึงเองกินเจจริงๆมันก็ต้องมีอย่างอื่นป่าวะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ คือผมก็วางอาหารมาบนโต๊ะแล้ว เปิดตู้เย็นอีกก็ไม่ได้ แบบมันให้ทำอะไรอะก็งั้นก็ไปนอนแล้วกัน เพราะเมื่อกี้ผมเดินผ่านเตียงแล้วมันขึ้นว่า sleep ได้ Objective เขาบอกว่าให้ feed ให้อาหาร ให้อาหารใครอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าให้อาหารตัวเองด้วย feed มันคือการให้อาหารสิ่งอื่น อาจจะเป็นคนหรือว่าอาจจะเป็นหมาแมวเงี้ย แต่เราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะ ให้อาหารตัวอะไรเอ่ย น่าคิดเหมือนกัน วันที่3พระเจ้ามาภายในอีก2วัน Objective ก็คือให้ซ่อม ก็คือให้ โอ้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 หวัดดี adjust the radio ก็คือปรับวิทยุให้มีสัญญาณที่ถูกต้องวิทยุกูเป็นอะไรอีก ไอวิทยุตัวนี้มันเก่าแล้วมันไม่มีแบต มันต้องมีเหลือบ้างในบ้านนี้ โอเคอ้าวกูจำได้ ไอ Enderman เวนมึงยกของไปวางเล่นเหรอ กูจำได้มันอยู่ข้างทีวีตัวนี้ มึงจะหยิบแล้วไปวางเล่นหาโคตรพี่มึงเหรอ เอาล่ะในเวลาต้องคอยหมุนไปหมุนมา เฮ้ตอนนี้พวกเราได้ยินคุณแล้ว ใครอ่ะ มึงใครอ่ะในวิทยุอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดิมานัดเจอกันนอกจอมาซัดกันได้นะ Idle Fight เปิดรับว่าแต่นี่คืออะไร3 P คือ3เฮ้ย G คือ5คืออะไรอ่ะเฮ้ย เอ้าเห็นปะไอ้นี่อยู่ใน Minecraft ผมว่าแล้วไอ้นี่มันอยู่ Minecraft แน่นอน ไม่มีบล็อกวางตรงนี้ด้วย เฮ้ย เอาแล้วเราเปิดคอมได้เหรอ โอ้ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย โอเคแต่นี่คือ Y คือ6อันนี้คืออะไรครับ10 item แห่งความลึกลับซื้อตอนนี้ อ่ะ คลิกซื้ออ่ะ E เราต้องรอรับไหม หรือว่ามันมาส่งเลย เฮ้ยนี่1 R คือ1เฮ้ย นี่มันเป็นรหัสปะเนี่ยมันเป็นเหมือนที่ใส่รหัสเนี่ยมี9ช่องอันนี้อาจจะเป็น0หรือมันก็ที่ใส่ enter อะไรสักอย่างแล้วผมซื้อของมาเนี่ย มันจะมาส่งตรงไหนไม่ get อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้อะไรกัน puzzle อะไรไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวก่อนคือ คำพวกเนี้ยมันเหมือนมันเป็นแบบตัวอักษรตัวแรกของสีนี่หว่า P น่าจะเป็น purple เห็นป่ะเนี่ยตามของกล่องสี่เหลี่ยมเสียเนี่ยเพราะผมเพิ่งมาสังเกตว่าทำไม มันเหมือน มันก็เป็นแบบ อะไรวะตัวอักษรเริ่มต้นของกล่องสี่เหลี่ยมทั้งสี่กล่องเนี่ยแต่เป็นแบบสีอ่ะP ก็เป็น purple สีม่วงซึ่งก็คืออันนี้ green ก็คือสีเขียวซึ่งเป็นตัว G ก็คืออันนี้ yellow ที่เป็นตัว Y ก็คือสีเหลืองน่าจะเป็นอันนี้แล้วก็สุดท้ายคือ R red สีแดงก็เป็นตัวนี้เลขหนึ่งเราต้องเรียงตามลำดับเหรอเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมาใส่อันเนี้ยเพราะมันเป็นเพียงจุดเดียวที่มันเหมือนเป็นการใส่รหัสมากที่สุดแล้วแต่ผมไม่มั่นใจต้องมองไงอ่ะหรือว่าตรงนี้วะแต่ตรงนี้มันไม่มีสีเหลืองนี่มันมีแต่สีฟ้าไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมมั่วไปหมดแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนอนดีกว่า puzzle อะไรไม่รู้มาแก้แล้วแบบปวดหัวเปล่าวันที่4พระเจ้าจะมาในอีก1วัน อดมาอีกแล้วไอเอนเดอร์แมนเวนให้ ทำการเอากระดานเนี่ยมาเขาเรียกว่ากั้นหน้าต่างทุกบานแล้วก็ประตูเราเกลียดพระเจ้าขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องมาอันนี้คือข่าวอะไรเอ่ยเอ้ย นี่คือ หวังว่าสิ่งนี้จะช่วย คืออะไรอ่ะสี่เหลี่ยมสีดำใช้ปืนจากเกมจิมคอมพิวเตอร์ไปเนี่ย เพราะตอนแรกอ่ะคุณยังจำเกมนั้นได้ปะที่ผมเคยเล่นอ่ะคือปืนอ่ะมันถูกเซ็นเซอร์ด้วยกล่องสีดำแล้วมันเป็นกล่องแบบเดียวกับอันเมื่อกี้เลยเป็นปืนหรือเปล่าอันนี้คืออะไรเอ่ย confirm วันพิพากษาจะเริ่มภายในอีก1วัน1ใน3ของ mankind ถูกฆ่าเฮ้ยคืออะไรเอามาเรามาวางไว้บนนี้ว่าแต่ puzzle อะไรนั่นก็หายไปแล้วผมว่ามันอาจจะเป็นความลับอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่มั่นใจเหมือน ปึ๊บโอเคกันหมดแล้วจ้าถามจริงมันจะมีแค่นี้เหรอ ไม่เชื่อมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละไอ้ตัวนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยเฮ้ย ไม่น่าจะใช่ปืนแล้วแหละมันวางได้หลายที่แบบนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรวะทำไมเราวางเราถึงวางแบบอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะวางพวกหน้าจอไม่ก็รูปภาพแบบเนี้ยหรือไม่ก็กระจกมันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมงงไปหมดแล้วตอนเนี้ยจะรู้แค่ว่าวันพิพากษามันจะมามันอีกวันเดียวไอ้ตรงไหนที่เป็นพวกรูปภาพเนี้ยเราต้องวางให้หมด นั่นจะต้องเป็นทั้งหมดแล้วโอเคไปนอนเลยดีกว่า สีดำคืออะไรมันจะมาเฉลยในภายหลังก็ได้วันที่5พระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่วันพิพากษามาใช่ไหมพระเจ้าจะมาภายใน50 วิ โอ้โอ้โอ้แล้วกูทำไงอ่ะ แล้วกูทำไงอ่ะ พระเจ้ามา พระเจ้ามาแล้ว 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 เออ God is coming กูรู้ พระเจ้ามาแล้ว พระเจ้ามาแล้ว โอ๊ย กูเข้าใจ มึงจะบูททำไมอ่ะก็ป้ามึงเหรอ กูเข้าใจแล้วก็พระเจ้าจะมา แต่มึงจะ โอ้โอ้โห shut the fuck up man กูแสบอยู่อ๋อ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 โอ้หวังว่าไม้กางเขนจะได้ผล อ๋อ มันคือไม้กางเขนเหรอ พระเจ้ามาแล้ว Good ending โอ้ย เอ้า พลังของพระเจ้า What the fuck คุณอาจจะฆ่าฉันได้ แต่ว่าฉันก็ยังคงอยู่ ฉันอาจจะตายไปแล้ว เดี๋ยวเร็วๆนี้การพิพากษาก็จะเรียก ความลึกได้เรียก ความมืดได้เป็นจริง โอ้กูเครียดแปลมึง yapping อะไรเยอะแยะวะไอ้เกมเป็ดเมื่อกี้มันบอกว่าชะตากรรมเราคนอยู่แล้ว อันนี้คือ good ending unlock เอากูเล่นมั่วๆกูได้ good ending แล้ว แล้วผมงงก็คือ แล้วกุญแจชั้นใต้ดิน puzzle ปริศนา แล้วของที่กูสั่งซื้ออยู่ไหน หรือว่าของที่เราซื้อก็คือไม้กางเขนวะ ก็เป็นไปได้นะ แต่เป็นว่าเกมนี้เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมวันพิพากษาในคลิปนี้อะไรวะ เกมวันพิพากษาในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครที่เข้าใจเนื้อเรื่อง แต่อย่างใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะกูไม่ get เนื้อเรื่องเลย กูรู้แค่ว่ามีวันพิพากษาแล้วเราต้องวางไม้กางเขนทั่วบ้านกูรู้แค่นั้นแหละเกมหาแล้วเอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ประกาศนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่ชอบคลิปนี้ประการนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมเย้ bye จุ๊บหมวก